ทหารเดินหน้ายึดคืนที่สาธารณะในจังหวัดนครราชสีมานะคะหลังจากที่ถูกบุกรุกยึดเป็นที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินมานานนอกจากนี้ยังพบการขุดหน้าดินไปขายเกินกว่าที่ขออนุญาตจึงได้สั่งการให้เทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะ พันเอกสมหมายบุษบาเสนาธิการกองยุทธการกองทัพภาคที่สองในฐานะคณะทำงานด้านกฎหมายกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่สองพร้อมด้วยนายนิรันดร์ดุจจานุทัศน์นายอำเภอเมืองนครราชสีมาพร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพุทธาลงพื้นที่ตรวจสอบบึงน้ำสาธารณะสามแห่งคือบึงพุทธาบึงลำโพงและบึงบ้านเข้าหลังได้รับการร้องเรียนว่ามีชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนบุกรุกพื้นที่รวมกว่าสองร้อยเจ็ดสิบไร่สร้างเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินมานานจนทำลายสภาพความเป็นบึงสาธารณะ นอกจากนี้ยังพบว่าที่ดินที่มีโฉนดถูกต้องได้มีนายทุนกว้านซื้อเพื่อขุดหน้าดินไปขายเป็นจำนวนมากจนทำให้สภาพที่ดินเป็นบ่อกว้างขนาดใหญ่กว่าสี่สิบบ่อรวมพื้นที่หลายร้อยไร่เพื่อนำดินไปขายให้หมู่บ้านจัดสรรและโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่โดยขุดหน้าดินลึกถึง สามสิบถึงสี่สิบ เมตรมากกว่าที่กฎหมายกำหนดไม่เกินสามเมตร ทั้งนี้คณะทำงานได้สั่งการให้เทศบาลตำบลพุทธาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งตรวจสอบพื้นที่ที่ถูกบุกรุกเพื่อดำเนินการขอคืนพื้นที่ตามขั้นตอนของกฎหมายโดยเร็วส่วนการขุดหน้าดินเกินกว่าที่ขออนุญาตจะต้องดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาด